ครั้งแรกเลยครับ ใครดีใครอยู่มาแล้วก็แข้งขวาของขวัญใจ
โอ้โอมาก็เปิดหน้าเปิดตาครับท่านผู้ชมครับโอ้โหเอาละครับท่านผู้ชม ในช่วงนาทีสุดท้ายของยกที่2ครับ
ขึ้นไปถอดมงคลให้เจ้าของฉายาเตี้ยอันตรายครับ วันนี้รับมือกับโอมานักชกจากค่ายเพชรสมานนักชกจากเลบานอนรูปหล่อทีเดียวครับโอมา
ดูครับออกมาถึงก็โชว์ไป2เพลงแคล่งครับ พยายามจะเตะก้านคอแล้วก็เตะเสยขึ้นมา โอมาเป็นประเภทนิ่งครับฟอร์มหลังดีซะด้วยครับ3ฟอร์มหลังชนะถึง2เสมอเพียง1ครับ
ผลผลิตของค่ายมวยเพชรสมานนี่ต้องบอกว่าไว้เนื้อเชื่อใจได้แต่นี่ครับซ้ายหน้าของขวัญใจพยายามจะเล่นงานบริเวณก้านคอแล้วครับจังหวะตวัดแข้งซ้ายหน้านี่อันตรายครับ
นะครับต้องเบียดแล้วครับทางด้านโอมา จิ้มด้วยซ้ายครับ กับมัน 1-2 มาอีกแล้วครับมัน 1-2 ของทางด้านขวัญใจและลงล่างเลยครับ
พยายามจะเล่นงานบริเวณฐานล่างก่อนเลยครับขวัญใจ เล่นงานไปที่พับนอกพับในครับโอมาพยายามกระแทกหมัดยับซ้ายยับซ้าย มาอีกแล้วก็ศอกซ้าย
นี่ครับเปิดเกมดุดันก่อนเลยครับทางด้านเจ้าขวัญใจเกี่ยวได้โอมาทุบซ้ายลงล่าง แล้วพยายามจะยกเทครับ
เอาจนได้ครับ
โอมาเนี่ยเป็นประเภทเครื่องร้อนช้านะครับนักชกจากเลบานอนรายนี้
พยายามจะเน้นที่หมัด 1-2 แล้วโอมาเอาแล้วครับลงล่างบ้างแล้วครับเกลือจิ้มเกลือเลยครับ
พยายามจะขยับหมัด 1-2 เสยมาอีกทีครับแล้วมีเติมตลอดนะครับโอมาดูครับฟันด้วยศอกขวาจิ้มด้วยหมัดซ้าย
ปักด้วยศอกซ้ายเสียบด้วยเข่าขวาเอาแล้วครับพยายามจะสวนด้วยเข่าซ้ายครับ ขวัญใจอ้าว
แทงต่ำไปนิดเลยครับกรรมการชัยนาทหารวิเศษต้องเตือนครับ นะครับวางด้วยแข้งขวากระแทกด้วยหมัดซ้ายแล้วเจอแข้งของทางด้านเจ้าขวัญใจ เป็นประเภทอาวุธหนักครับพี่ยนต์ครับ
พยายาม โอ้โหประเภทเตี้ยอันตรายเลยครับโอ้ย ตัวเตี้ยๆแต่พยายามจะเตะก้านคอ
มาอีกแล้วครับจังหวะเตะสูงครับของทางด้านเจ้าขวัญใจครับแต่หมัดนี่แหละครับ กำปั้นไม่มีรูไว้ใจไม่ได้นะครับในงานช่วงล่างอีกครั้งครับโอมา
เครื่องเริ่มร้อนแล้วครับโอมาพยายามจะเบียดเข้ามาเจอแข้งซ้ายหน้าโอมาขยับ ทิ้งด้วยหมัด 1-2 ขวัญใจ โอ้ดูครับแลกกันมันจริงๆครับ
เอาละครับปักหลักสดเลยครับโอ้โหหมัดกับศอกจิ้มด้วยหมัดขวาครับโอมาครับขวัญใจหัวแข้งขวาสูงยังเก็บได้ยังไม่ผ่านระบบป้องกันครับของทางด้านโอมา
โอ้ ทิ้งด้วยหมัดขวาทิ้งด้วยหมัดขวาตบด้วยฮุกซ้าย พยายามจะเน้นหมัดมากขึ้นแล้วก็โอมาแล้วลงล่างมาอีกแล้วครับหมัด 1-2 เจอแค่ขวาสวนเลยครับ
ดื้อยาซะด้วยครับทางด้านเจ้าเตี้ยอันตรายครับเจ้าขวัญใจนะครับฮุกขวาของท่านโอมาเริ่มยั่วแล้วครับ ดูจากสีหน้าอาการเริ่มโมโหนะครับขวัญใจขวางหน้าเสียบซ้ายเข็นมาตีเข้าหน้าขาครับ พยายามจะตีจิกครับโดนเตือนอีกครั้งครับอาจจะเฉียดไปเฉียดมาหน่อยครับ
โอมาทิ้งด้วยหมัด 1-2 เอาแล้วเล่นงานบริเวณลำตัวสลับใบหน้าสวนด้วยหมัดขวาเจอลูกซ้ายโอ้ย
โอ้ยเอาละครับท่านผู้ชมครับยกแรกเท่านั้นครับ
โอ้โห
โอ้ต้องประคองตัวเองมาก่อนครับในช่วงปลายยกท่านผู้ชมครับ
โอ้โหเจอฮุกซ้ายครับ
เอาละครับเสียนับไปแต่ละครั้งช่วยเอาไว้ครับหมดยกที่1ครับ ท่านผู้ชมครับพาท่านผู้ชมกลับมาติดตามความมันกันต่อเปิดหัวคู่แรกเท่านั้นท่านผู้ชมและยกแรกในช่วงปลายยกก็ได้เห็นอะไรดีๆแล้วครับกำปั้นนี่แหละครับอย่างที่ผมเรียนท่านผู้ชมไปว่ามันไม่มีรู ฮุกตบเข้าใส่ปุ๊บนี่ล่วงเลยครับ
โอ้โห
ไปเผลอครับไปเผลอใจแลกกับเขาครับดูครับเตะซ้ายสูงก่อนนะครับหน้าขวัญใจ
ไปมั่นใจแล้วครับดูครับปักหลักแรกครับแต่โดนนี่แหละครับฮุกซ้ายครับโอ้โห
กรามโยกเลยครับปังเข้าไปครับ
โอ้โหต่างฝ่ายต่างฮุกซ้ายแล้วแต่ฮุกซ้ายของโอมานั้นถึงก่อน
เขาเผลอชวนแลกก็แลกด้วยครับ เป็นเรื่องเลยครับนาทีนี้ครับ เสียนับไปแล้วครับทางด้านขวัญใจบ้านมิรันดา เอาละครับ ไม่เป็นไรครับหนึ่งนับได้เสียเพียงแค่แต้มเดียวยังมีเวลาครับยกที่2ลุยต่อครับทางด้านขวัญใจ
ยังมีโอกาสแล้วครับพยายามจะเบียดเข้าหาแล้วครับขวัญใจเอาละครับโอมาพยายามจะเน้นที่หมัดทิ้งด้วยหมัด 1-2 เล่นงานบริเวณลำตัวสลับใบหน้าเจอแข้งขวาสวนแข้งขวามาอีกแล้วครับโอ้แกเตะยังกะเตะกระสอบเลยครับ
โอ้โห แต่เสมือนซ้อมครับเอาละครับแต่โอมาหมัดอย่างเดียวครับนาทีนี้ ซื้อใจครับเอาละครับโอมาเสียบเจอขวางหน้าแทงด้วยซ้ายครับ
โอ้ยเอาละครับอีกฝ่ายหนึ่งเน้นหมัดอีกฝ่ายหนึ่งเน้นแข้ง
โอ้ เอาเลยครับท่านผู้ชมครับโอ้ย
โอ้ย
มาจะฟ้าผ่ากลางเวทีหรือเปล่าครับจังหวะตวัด้ก้านคอเอานับคืนมาได้แล้วครับทางด้านนักชกไทย
โอ ย โอ้มันจริงๆครับเดือดจริงๆครับเอาละครับกระโดดถีบแล้ววางแข้งขวาอีกแล้วพยายามจะเน้นที่แข้งขวาแล้วครับ
โอ้สุดยอดครับเป็นช็อตประทับใจครับแต่ยังไม่สมบูรณ์แบบพอครับยังเก็บไม่ได้ครับทางด้านขวัญใจเอาละครับแยกออกมาฟื้นหรือยังครับทางด้านนักชกจากเลบานอน
โอ้โหเอาละครับขวัญใจปักด้วยศอกซ้ายโอมาพยายามจะสวนด้วยศอกขวาล็อกในได้พยายามจะประคองเกมนะครับโอมา
โอ้โหถอดมาฟันเอาเลยครับพยายามจะปักด้วยศอกซ้ายครับขวัญใจโอมาต้องตั้งเอาไว้เกาะเอาไว้ก่อนครับ โอ้โหท่านผู้ชมครับฝุ่นตลบครับ
ต้องเรียกสติกลับคืนมาก่อนครับโอมาพยายามจะเน้นที่หมัดซ้าย เจอแข้งขวาอีกแล้วครับ มาอีกแล้วครับแข้งขวาของ ดูครับโอ้หัวจิตหัวใจของแกครับขวัญใจ
จังหวะจะฮุกลำตัวเจอขวัญใจเตะก้านคอครับแล้วแกพยายามจะย้ำอยู่ตลอดนะครับขวัญใจเอาละครับเสียบขวา โอมาโดนบวก
โอ้มาแล้วครับหมัดขวาของโอมาขวัญใจเอ้าโดนเหมือนกันครับมาอีกแล้วครับโอมา
ฟื้นแล้วครับท่านผู้ชมครับพอฟื้นมาก็แจกหมัดทันทีครับโอมา
โอ้โห
เอาละครับ ขยับต่อครับซ้ายหน้า โอมาเหวี่ยงมาไม่โดนขยับหาจังหวะทิ้งอีกแล้วโอ้ฮุกขวาอีกแล้วครับ มาครับขวัญใจหลุดครับจังหวะนี้โอมาจิ้มเลย
โอ
ตบด้วยฮุกซ้าย
้เอาแล้วครับปักหลักแรกเลยครับ ใครดีใครอยู่มาแล้วก็แข้งขวาของขวัญใจ
โอมาก็เปิดหน้าเปิดต ครับท่านผู้ชมครับโอ้โหเอาละครับท่านผู้ชม ในช่วงนาทีสุดท้ายของยกที่2ครับ แยกออกมาขวัญใจขยับโดนศอกจิ้มหมัดมาอีกแล้วครับหมัดชุดของทางด้านนักชกจากเลบานอน
โอ้โหแข้งขวาเจอแข้งขวาหมัดขวาเจอหมัดขวาสวนพยายามจะตบด้วยฮุกซ้ายบริเวณลำตัวทิ้งด้วยหมัดขวา
เอาละครับปักมาเสียบ ออกมาก็พยายามจะเน้นที่หมัดเป็นหลักครับนี่ครับลำตัวบ้างครับจิ้มด้วยหมัดซ้ายเติมขวัญใจพยายามบวกเอ้าหน้าแกว่งครับ
โอ้ย
มาอีกแล้วครับหมัดของทางด้านนักชกจากเลบานอน
โอ้
มาครับทาหลุงเลยครับตบไปขยับเจอแข้งขวาพยายามจะบวกศอกออกมาขวางหน้าแยกออกมาก่อนครับ
โอ้จัดหนักจัดเต็มเลยครับมาแต่ละดอกแต่ละทีนี่โอ้โหมาเป็นชุดเลยครับโอมา เอาละครับขวัญใจเริ่มฟื้นบ้างแล้วครับเน้นที่แข้งซ้ายโอมาขยับมาทิ้งด้วยหมัดขวาเจอแข้งซ้ายสวน
วางแข้งออกมาปักศอกไม่โดนลากมาจิ้มด้วยหมัดขวาเอ้าโดนฮุกซ้ายอีกแล้วครับฮุกซ้าย มามุมเดิมเลยครับไล่เข้ามาขวัญใจต้องตีต้องเกาะเอาไว้ครับแล้วหมดยกที่2ครับ
โอ้เดือดจริงๆครับ
หัวใจตกไปอยู่ที่ตะตุ่มเลยครับพี่อ้นครับ
โอ้โหยอดเยี่ยมจริงๆครับต้องบอกว่ายอดเยี่ยมเลยครับ
เป็นการประเดิมที่เร้าใจท่านผู้ชมและไม่ต้องแปลกใจนะครับที่ผมบอกว่าตลอดครับว่านี่แหละครับคือความมันระดับโลก ประกบคู่มวยมาได้อย่างคู่คี่สูสีกับทีมงานโปรโมเตอร์ของแม็กซ์มวยไทยดูครับ เดี๋ยวดูจังหวะนี้ครับโอ้โห้
โอ ย
มาซัดเต็มข้อล่อเต็มแข้งเลยครับ
โอ้โหไม่น่าจะฟื้นครับ
โอ้โหและใจคอเนี่ยยังลุกขึ้นมาอีกนะครับท่านโอมาแล้วดูครับขวัญใจเขาพยายามจะย้ำครับแต่ว่าไปเจอพายุหมัดในช่วงปลายยกเข้าครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับได้มาคนละนับครับ นาทีนี้วินาทีนี้และตอนนี้ครับ3นาทีสุดท้ายเป็นการตัดสิน เดี๋ยวดูแล้วครับ โอ้โหใครจะยืนระยะและใครจะแซงเข้าป้ายครับ ยกสุดท้ายครับระหว่างทางด้านขวัญใจบ้านมิลันดาในมุมแดงครับกับโอมาเอลฮาลาบิจากเลบานอน
โอ้โหสุดยอดจริงๆครับเอาละครับ2ยกที่ผ่านมามาดูยกที่3กันต่อครับเอาละครับพยายามจะเน้นที่หมัดเลยครับโอมาเล่นเครื่องเลยครับตบด้วยลูกซ้ายเติมด้วยขวาตรงมาปักด้วยศอกสวนเหมือนกันครับขวัญใจ
โอ้โหต้นน้ำครับแรงจริงๆครับโอมาหาเลยครับแข้งขวาของขวัญใจโอมาเข็นไม่ลงครับ แยกออกครับแยกออก
โอ้โหพยายามจะเร่งเครื่องเลยครับโอมาวางแข้งขวาตบด้วยหมัดปักด้วยศอกเจอแข้งขวาสวน มาแล้วครับแข้งซ้ายแข้งซ้ายเกี่ยวได้
พยายามจะยกเข็นครับไม่ลงครับอะไรครับขวัญใจดีดด้วยซ้ายหน้าขยับซ้ายหน้า โอ้กระเตะอัดท่อนแขนครับทางด้านขวัญใจซ้ายอีกที
โอ้ยมาแล้วครับซ้ายขยับเข้าหาแล้วครับโอมาพยายามจะเน้นที่หมัดขวาเจอแข้งซ้าย
ต้องเก็บอาการแต่เหมือนจะผ่อนแรงลงไปครับทางด้านโอมาเอาทุบลำตัวมาอีกแล้วครับไม่ทันการคำมาชุดใหญ่อีกครั้งครับทางด้านนักชกจากเลบานอน
ต้องล็อกไว้เลยครับขวัญใจ เอาละครับโอมา เบียดเข้ามาเจอเข่าซ้ายพยายามจะเข็นทิ้ง
เอาครับ เครื่องสะดุดหน่อยครับทางด้านขวัญใจเอาละครับจิ้มด้วยขวาอีกครั้งครับโอมาวางได้แข้งคืน ขวัญใจพยายามจะหาจังหวะเสียบได้ไหมแทงด้วยซ้ายโอ้แต่นี่ครับกำปั้นอีกแล้วครับ
โอ้ เอาละครับกดลงมาเสียบด้วยเข่าขวาแล้วครับขวัญใจ
เอาละครับแยกออกมาครับแยกออกมา ไล่เข้าใส่ใหม่ครับเข็นแหละครับทางด้านโอมาเจอแข้งขวา
โอ้ขวัญใจพยายามจะตีหัวเข้าบ้านด้วยแข้งเลยครับดูครับแม่แต่เจอหมัดของโอมาตบด้วยฮุกซ้ายเติมด้วยขวาตรงเล่นงานบริเวณลำตัวสลับไปหน้ามาอีกแล้วครับชุดใหญ่ๆครับ
โอ้โหชุดใหญ่ไฟกระพริบเลยครับหมัดของทางด้านเจ้าโอมาครับเอาละครับขวัญใจขยับ ทุบมาอีกแล้วไม่โดนเจอแข้งขวาจิ้มอีกแล้วโอ้ตบซ้ายตบขวาแล้วดูครับไล่เลยครับ
โอ้โหเวลามานี่แกไม่มาเปล่าเลยครับไม่มาอย่างเดียวแม่มาเป็นชุดครับ
เอาละครับท่านผู้ชมครับนาทีสุดท้ายครับ
โอ้สปีดการต่อยหมัดของแกนี่ดูครับและปักด้วยศอกขวาพยายามจะปักศอกขวาแล้วตบด้วยฮุกซ้าย ดูครับศอกขวาของโอมา
เอาละครับเล่นงานฐานล่างตบซ้ายหมัด 1-2 ครับ เอาแยกอีกทีครับ ไล่เข้ามาใหม่ครับโอมาขวัญใจโยกซ้าย
โอ้โหเอาละครับ หมัดแลกแข้งเลยครับโอมาตบด้วยฮุกซ้าย ล็อกในได้
พยายามจะอาศัยจังหวะฝีมือครับทางด้านเจ้าขวัญใจ โอมาดูครับโอ้แกคึกจริงๆครับ
โอ้โห เอาละครับพยายามจะเสยอัปคัตตีด้วยเข่าขวาตีด้วยเข่าขวา
นี่แหละครับความคึกคักต่างกันครับจิ้มเข้ามาอีกครั้งวางด้วยแข้งเกี่ยวได้คืน
โอ้โห เอาละครับขยับมาเจอแข้งขวาพยายามจะสวนด้วยหมัดขวา แกคึกคักจริงๆครับตบด้วยหมัดขวา
นะครับเสียบซ้ายอีกครั้งครับทางด้านเจ้าขวัญใจ หมดยกสุดท้ายครับเอาละครับท่านผู้ชมครับครบ3ยกเรียบร้อยแล้วครับ
โอ้ดูเดือดจริงๆครับ
ในคู่เปิดหัวของรายการแม็กซ์มวยไทยระหว่างนักชกไทยครับขวัญใจบ้านมิรันดากับนักชกจากเลบานอนครับโอมาเอลฮาลาบีครับในมุมน้ำเงินจากเพชรสมาน ต้นน้ำท่านผู้ชมครับฉกฉวยจังหวะได้ดีครับทางด้านโอมาดูครับพยายามจะยิงหมัดไล่เข้าใส่ครับตบซ้ายตบขวาแล้วพยายามจะจิ้มเข้ามาจนทันทีที่ทางด้านเจ้าขวัญใจไม่รู้จะบังยังไงเลยครับ โอ้โหเจอชุดใหญ่แบบนี้ครับนี่ครับจิ้มมาทุบไปพยายามจะเล่นงานฐานล่างตบอีกทีครับแม่นจริงๆครับทางด้านโอมาเอลฮาลาบีเอาละครับท่านผู้ชมครับผลจะออกมาอย่างไรมันๆแบบนี้ไปลุ้นกันครับ
ขอขอบคุณนะครับผู้สนับสนุนรางวัลโบนัสครับรถขุดคูโบต้า Alright, ladies and gentlemen, after three rounds of action, we go to the judges' scorecard for the winner. Blue corner, Omar El Halabi.